ตาที่มีโอกาสเดินทางไกลอีกด้วย ยิ่งทำให้การมีบุตรมีผลกับหน้าที่การงานอย่างมากมาย หากการมีบุตรของคุณมีผลกับความก้าวหน้าของงาน ขอให้คุณพิจารณารับเลี้ยงดูเด็กที่พ่อแม่ไม่พร้อมมาดูแลไว้เป็นทางเลือกนะครับ การทำแบบนี้มีข้อดีทั้งในแง่ของความมั่นคงของครอบครัว ทั้งเป็นการทำบุญครั้งใหญ่ที่สามีภรรยาสามารถร่วมกันทำได้ โดยการให้โอกาสกับเด็กที่พ่อแม่ไม่มีความพร้อม และถ้าหากวันใดคุณพร้อมจะรับบุตรบุญธรรมมาเลี้ยงดู ก็ขอให้เลือกเด็กที่เกิดปีชวด ปีฉลู ปีขาน ปีเถาะ ปีมะโรง มาเป็นลูกชาย ส่วนลูกสาวควรได้เด็กที่เกิดในปีมะเสง ปีมะแม ปีระกา ปีจอ ปีกุล มาเป็นลูกสาวนะครับ คุณก็จะได้ลูกที่ได้ดังใจทั้งพ่อและแม่ ลายมือของคุณจึงสามารถสรุปได้ว่าโชคลาภที่คุณถามถึง